สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาทางรายการได้ติดตามเรื่องราวของโครงการสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับครอบครัวของยอดนักสร้างบารมีนั่นคือโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมในหลักสูตรความดีสากลนะครับซึ่งกำหนดจัดขึ้น4รุ่นด้วยกันรุ่นละ100ท่านนะครับสำหรับครอบครัวของยอดนักสร้างบารมีทั้งทั่วไทยและทั่วโลกแล้วก็มีสถานที่ดำเนินการอยู่ที่เขาแก้วเสด็จนะครับหรือที่เราเรียกกันถ้าชื่อเต็มๆก็คือศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้เรายังคงติดตามกับเรื่องราวสำคัญตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานุภาพของความดีสากลครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมนะครับและท่านนั้นก็หาวิธีการที่จะวางใจให้หยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกายแต่ความละเอียดภายในก็ต้องส่งผลมาจากการรักษาความสะอาดภายนอกตรงนี้จะมีการยืนยันแล้วก็มีกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจถือว่าเป็นหนึ่งในความดีสากลที่ทุกคนทำได้และกระทำแล้วก็จะเห็นผลจริงทันทีกับตัวเราเองนะครับวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาอย่างยิ่งนะครับจากพระอาจารย์ถาวรถาวโรพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจนะครับเป็นรองผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ขอเจริญพร
สาธุครับทางรายการกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับพระอาจารย์ครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของความดีสากลแล้วพระอาจารย์อยากจะให้ความหมายให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
คือเรื่องความดีสากล5ประการที่พระเดชคุณหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อทัตตชีโวท่าน ได้ลงบรรยายให้กับครู นะฮะต่อเนื่องมาหลายปี ท่านเนี่ยได้มาจากคุณยายนะฮะ แล้วก็ เอาสิ่งที่คุณยายถ่ายทอดเนี่ย ตกผลึกใช้เวลาในชีวิตของท่านเนี่ย40 ปี
ครับ
แล้วในที่สุดท่านสรุปมาได้5ข้อ
ครับ
ใน5ข้อนี้ท่านถือว่าเป็นพื้นฐานของความดี ที่จะเป็นขั้นสูงยิ่งขึ้นไป
ครับ
และเป็นพื้นฐานสากลที่ คนทั้งโลกเลย ยอมรับตรงกันว่าใครก็ตามที่มี5ข้อนี้เป็นพื้นฐาน ทุกคนยอมรับหมดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี
ครับผม5ข้อนี้ผมขออนุญาตทบทวนนะครับก็มีเรื่องของความสะอาดมีเรื่องความมีระเบียบความสุภาพ การตรงต่อเวลาแล้วก็เรื่องของการทำใจให้บริสุทธิ์ 5 ข้อนี้ถือว่าเป็นความดีสากลนะครับ
พื้นฐาน
พระอาจารย์ครับคราวก่อนพระอาจารย์สุภโชคสุภโคนะครับประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการแล้วก็กล่าวอ้างอิงถึงพระอาจารย์ด้วยนะครับ <laughs> ว่าตอนที่ไปปฏิบัติภารกิจที่ฟิลิปปินส์ในงาน Light of Peace จุดประทีปสันติภาพพระอาจารย์ก็นำเอาเรื่องของความดีสากลไปเป็นหลักในการปฏิบัติตรงนั้นด้วยวันนี้ต้องกล่าวขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ขยายความในจุดตรงนี้นะครับแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นอยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวถึงแรงบันดาลใจที่พระอาจารย์ได้นำเอาเรื่องของความดีสากลมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับพระอาจารย์ครับ
เอาข้อแรกนะฮะเรื่องความสะอาดเองเนี่ย
ครับ
ก็คือฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วฮะพ่อก็บอกว่าทำความสะอาดใครบอกให้ทำความสะอาด แม้กระทั่งมาอยู่วัดตอนบวชพรรษาแรกๆ ตอนมาบวชครั้งแรกเลยปี2532เนี่ย พระพี่เลี้ยงให้ไปทำความสะอาดแล้วก็ทำเมื่อมีรอบที่ตัวเองต้องไปรับบุญก็ทำ
ครับ
เขาทำไปบอก ห้องน้ำยิ่งล้วงยิ่งลึก
ยิ่งลึกยิ่งใส
ยิ่งลึกก็ยิ่งใสใจก็ยิ่งใสไง
ครับผม
แต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายมากนะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่รอบของเราเราก็ไม่ทำ
ครับ
นะหรือไปออกนอกเขตพื้นที่การอบรมไปเห็นที่อื่นเราก็ไม่ทำจนกระทั่งพระเดชคุณหลวงพ่อมาบรรยายหลวงพ่อตาเนี่ย
ครับ
ท่านก็บอกว่า ถ้าเราเห็น ขยะอยู่ข้างนอกเนี่ย ตกที่ตรงไหนก็ตามเนี่ย ที่มันสกปรก เรายังไม่มองว่ามันเป็นสิ่งสกปรก พอเราไม่เห็นมันเป็นสิ่งสกปรกก็ไม่คิดเก็บ
ครับ
แต่แม้มองเห็นเป็นสิ่งสกปรกแล้วเนี่ยมันก็ยากนะ ที่ใครเนี่ยจะไป กำจัดมันหรือหยิบขยะเนี่ยทิ้งลงถัง
ครับ
นะ หยิบไปแล้วเนี่ยใจคิดยังไงอีกเรื่องหนึ่งเลย ท่านก็บอกว่าขนาดความสกปรกข้างนอกเนี่ยที่เรามองเห็นยังไม่คิดจะกำจัดออกไป เข้าวัดมาไอ้ที่จะมากำจัดความสกปรกในใจ อย่าหวังเลยว่ามันจะกำจัดได้
โอ้นี่ภาพชัดมากเลยนะครับ
ฮะ เพราะขนาดของที่มองเห็นไงฮะ เรายังกำจัดมันไม่ได้เลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเรายังเดินผ่านมันทุกวันทุกวันและกิเลสซึ่งเป็นของสกปรกอยู่ในใจเนี่ยที่เรามองไม่เห็นจะให้ชาติไหนนะฮะที่เป็นจุดเริ่มต้นในการจะกำจัดมัน
ครับตรงนี้ถือว่าเป็น keyword สำคัญ
ใช่ฮะ
ที่โดนใจพระอาจารย์เลยนะครับ
โดนใจก็เลยตั้งใจเลยฮะว่าเดินไปไหนก็ตามในทุกที่ ก็เริ่มจับหยาบก่อนฮะรัศมี1 วา แม้กระทั่งนอกเขตการอบรม ถ้าเห็นขยะอยู่ตรงไหนตัวเองก็จะเก็บ
ครับ
โชคดีที่วัดธรรมกายมีน้ำยาล้างมือในห้องน้ำ <laughs> พอมาถึงหอฉัน เราก็จะ เก็บ
ครับ
จะมาล้างเก็บก่อนแล้วก็ค่อยมาล้างมือแล้วค่อยฉัน
ครับ
ก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่ง
ครับ
มันก็คุ้นฮะ และแต่เดิมเราพอเราติดความสะอาดอย่างหนึ่งมันก็มาเริ่มขยับต่อ เอ๊ะทำไมคนอื่นไม่เป็นอย่างนี้เรากลายเป็นหงุดหงิดเขาไงฮะ
ครับ
เราก็บอกอ้าวงั้นเราก็พลาดซะแล้ว เพราะว่า ถ้าเราทำถูกหลักวิชาเนี่ย กิเลสในใจต้องลดลง คือใจมันต้องใสขึ้น
ครับ
ไอ้นี่เราทำความสะอาดเสร็จกลับกลายว่าเอ๊ะเราหงุด
เพิ่มความโกรธขึ้นมาอีกนะครับ
ใช่
ครับ
ก็เลยบอกอ้าวเราพลาด
ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญทีเดียวนะครับเพราะว่า
ใช่ฮะ
ผมเองหรือบางทีเชื่อว่าหลายๆท่านที่ชมอยู่ก็อาจจะรู้สึกนะครับพอเจออะไรที่สกปรก
ฮะ
เราก็จะ ทำไมเขาทำอย่างนี้เนี่ยบางทีเอาไปบ่นคนอื่นต่ออีก
ใช่ฮะ
บางทีเราก็ทำนะทำให้สะอาดแต่ใจเราก็ยังรู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ด้วยแต่ถ้าอย่างนี้ถือว่าผิดหลักวิชาใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ฮะ ผิดหลักเลยฮะ หลวงพ่อตรัสว่าถ้าเราจะทำดีเนี่ย
ครับ
ทำดีให้ได้ผลดีนะ หนึ่งเราต้องทำให้ถูกดีก่อน
ถูกดีนะครับ
ถูกดี สองถึงดีสามพอดี
ถึงดีถูกดีถึงดีและ
ใช่
พอดี3 ประการนะครับ
ท่านยกตัวอย่างเหมือนเสื้อมันสกปรกตรงคอเนี่ย ถ้าเราไปขยี้ตรงแขน
ครับ
เราจะขยี้ทำความสะอาดมันยังไงมันก็ไม่หายสกปรกเพราะ มันทำไม่ถูกจุดที่มันทำแล้วจะออกมาได้ดี
ครับ
สองท่านบอกมันต้องถึงดี คือถ้ามันเป็นตรงคอเราทำถูกดีละแต่แทนที่มันจะขยี้10 ครั้งแล้วมันหลุดเราขยี้แค่2 ครั้งมันก็ยังไม่สะอาดแล้วเราบอกก็ทำแล้วไม่ใช่ว่าทำแล้วนะทำให้ถึงจุดที่มันได้ดีหรือเปล่า
ครับ
สามก็ต้องพอดี อย่าเกิน ถ้าเราขยี้มันสะอาดแล้วยังขยี้ต่อไปมันก็ขาด เอ๊ะฉันทำความสะอาดแล้วทำไมไม่ได้ผลดีต้องเข้าองค์ประกอบ3อย่าง
ฮะ ครับผม
จุดเนี้ย
ถ้ามาถึงเรื่องความสะอาดเราจะมีแง่คิดยังไงครับให้ครบทั้ง3ข้อนี้ครับพระอาจารย์ครับ
ก็ต้อง รู้ก่อนว่า ตอนแรกต้องแยกให้ออกก่อนความสะอาด กับความสกปรกเป็นยังไง
ครับ
คือบางทีเรามองว่าเอ๊ะก็มันก็สะอาดแล้วนะ ซึ่งพระเดชคุณพ่อก็บอกสะอาดมันก็มีหลายมาตรฐาน สะอาดแบบผ้าขี้ริ้วก็อย่างหนึ่งจนกระทั่งถึงสะอาดแบบผ้าเช็ดหน้าสะอาดแบบผ้าเช็ดองค์พระ
ครับ
นะฮะ ความสะอาดก็มีหลายระดับ ดังนั้นถ้าบอกว่า ถ้า ผ้าขี้ริ้วของเราเนี่ยถือว่าสะอาดแล้วแต่ถ้าจะไปเช็ดองค์พระเราก็ถือว่ามันสกปรกเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
จริงป่ะฮะ
ใช่ครับ
เราบอกเอ๊ะเรามันสะอาดแล้ว มันอยู่ที่ระดับ ของตรงนั้นด้วยความสะอาด ทีนี้เวลาเราจะทำความสะอาดเนี่ย เป้า ของความดีสากลอยู่ที่ใจ หลวงพ่อท่านใช้ว่าเรามุ่งเน้นเพื่อจะเนรมิตนิสัยของเราให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าทำถูกดีจุดวัดอันดับแรกๆเลย ใจตัวเองดีขึ้นไหม ใสขึ้นไหม
ครับ
ถ้าใสขึ้นดีขึ้นแสดงว่าเราทำถูกหลักแล้ว ถูกดีแน่นอน
ครับ
ถึงดีแน่นอนพอดีแน่นอนแต่ถ้าเราทำแล้วคนหมั่นไส้อันนี้ต้องอ่อยก่อนนะ
ครับ
<laughs> คนเขายอมรับว่าดีไหม
ครับ
ไอ้ที่เราทำเนี่ยคนยอมรับว่าดีไหม สีหน้าท่าทางที่เรากำลังเช็ดทำความสะอาดคนอื่นเขามองดู เขาดูว่าเราเต็มใจทำหรือว่าทำประชด
ครับ
ใหม่ๆบางคนก็ทำประชดนะ
<laughs>
ตอนฝึกใหม่ๆก็ยอมรับฮะ
ครับ
บอกเอ๊ะคนมาอยู่เยอะแยะทำไมไม่ทำความสะอาดกัน จนกระทั่งเอ๊ะเราจะมีแรงบันดาลใจยังไงที่เราจะทำได้ตลอดจนกระทั่งคิดว่า เขาตายหมดแล้วล่ะเหลือเราคนเดียวเราต้องทำไหม มันได้ผลนะฮะ
ครับ
มันได้ผลตั้งแต่พอเราคิดอย่างนี้อ่ะห้องน้ำเราใช้สมมุติว่าคนจะใช้10คนไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะช่วยล้างไหม
ครับ
ถ้าคิดว่าในโลกนี้เหลือเราคนเดียวเราต้องล้างไหม
อืมใช่ครับ
พอคิดอย่างนั้นมันก็จะหาอุปกรณ์หาเครื่องอำนวยความสะดวกมาสำหรับให้ตัวเองทำได้ง่ายๆล้างห้องน้ำให้เสร็จภายใน2นาทีพอมันสะอาดเสร็จเราจะนั่งตรงไหนก็ได้ เรานั่งได้จริงๆทั้งพื้นทั้งสุขภัณฑ์ทั้งอะไรเนี่ยเอ๊ะทำแล้วมันสบายใจนะ ที่ล้างจานเนี่ยอ่างล้าง เมื่อก่อนมันเป็นคราบเนี่ย เราก็ทำยังไงที่เราจะไม่ให้มันเป็นคราบ
ครับ
มันมีแก้ไขกับป้องกันคำนี้สำคัญ
ครับยังไงครับพระอาจารย์ครับ
คือถ้าแก้ไขเนี่ยเราต้องมาเที่ยวทำความสะอาดใช่ไหม แต่ถ้าเราทำให้มันสกปรกยาก
ป้องกัน
ป้องกันฮะ
ครับ
ถ้าเราป้องกันมันซะ เราก็ไม่ต้องมาหงุดหงิดที่ต้องทำความสะอาดมาก อันนี้ได้ไอเดียมาจากที่อ่านหนังสือฝรั่ง
ครับ
หนังสือฝรั่งเขาเป็น ชายคนนี้เขาไปรับจ้างทำความสะอาด จนเขาไปบอกทำไมคนเรานี่สร้างบ้านให้มันทำความสะอาดยากนะเสร็จแล้วต้องจ้างคนอื่นมาทำความสะอาด ในสุดเขาก็ได้ไอเดียว่า เขากับลูกสาวเนี่ยออกแบบเฟอร์นิเจอร์แล้วก็บ้านอะไรต่างๆให้มันทำความสะอาดง่ายให้มันสกปรกยากซะ
ครับ
ซึ่งพอเขาคิดอย่างนั้นก็ขายดีเลยนะฮะอุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์ทำความสะอาดนะเฟอร์นิเจอร์ ที่ปลอดฝุ่น ที่สกปรกยากอะไรเงี้ย
ครับ
เน้นการป้องกันก็เลยถ้างั้นนะ อะไรที่จะทำให้มันก่อให้เกิดความสกปรกเราป้องกันให้มากที่สุด แล้วใจเราก็ใสขึ้น
ครับผม
นะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจจริงๆยังมีอีกมากมายนะครับที่พระอาจารย์ได้นำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจหรือแม้กระทั่งการฝึกฝนอบรมตนเองนะครับมาถึงอานุภาพของเรื่องความสะอาดส่งผลต่องานเผยแผ่หรืองานฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วยเพราะว่าการที่เราจะได้ทำงานร่วมกับผู้คนที่หลากหลายเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ความดีสากลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเป็นจุดเชื่อมจุดประสานพระอาจารย์ได้นำเอาเรื่องความดีสากลโดยเฉพาะเรื่องความสะอาดไปใช้หลายที่นะครับแต่ที่ผมทราบข่าวมาก็คือที่ฟิลิปปินส์ในงานจุดประทีปสันติภาพซึ่งมีอาสาสมัครและผู้จัดเป็นชาวฟิลิปปินส์ล้วนๆเลยแต่ว่าก็สามารถฝึกฝนเรื่องนี้ได้กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เล่าสู่กันฟังสักนิดหนึ่งครับ
ได้ฮะ ก่อนฟิลิปปินส์อยากเพิ่มเบลเยียมนิดหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์ครับ
คือเนื่องจากว่าตัวเองพูดภาษาอังกฤษ ไม่เก่งนะฮะ พอไปที่เบลเยียม ก็ขณะที่ทำความสะอาด วัดอยู่นะฮะมีฝรั่งคนหนึ่ง ก็ เป็นสามีของคนไทย เขาก็เดินมาแล้วเขาก็มา มือมาลูบที่ ขอบวงกบประตูแล้วเขาก็ชี้ให้ดูฝุ่น
ครับ
ชี้ให้ดูฝุ่นแล้วเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็ยิ้ม เราก็อ๋อ thank you แล้วเราก็ไปเช็ด เสร็จเขาเห็นเราเนี่ยซึ่งเป็นพระเนี่ย เช็ดทำความสะอาด เชื่อไหมฮะปกติเขาไม่มาวัดบ่อยนะ
ครับ
และตอนหลังเขาก็มาช่วยทำความสะอาดเขาบอกว่าถ้ามีพระองค์เนี้ย ฉันชอบเดี๋ยวฉันจะมาช่วยทำความสะอาด
สาธุ
คือปกติเขาจะมีว่าภรรยาบอกอยากให้สามีมาวัด สามีมาก็ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ตอนนี้เขารู้แล้วก็คือมาช่วยตัดหญ้ามาช่วยทำความสะอาด
<laughs> ความดีสากลนะครับ
ความดีสากลฮะจริงๆเขารับได้เขาก็อยากทำ
ครับ
พอไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยลงเครื่องบินเราก็คิดในใจอยู่แล้วล่ะว่า ถ้าเราจะไปก็ ไม่อยากให้ตัวเองหงุดหงิดและอยากให้ทุกคนในทีมเนี่ยมีความสุข ก็เลยอาสาเป็นพ่อบ้านเลย นะ คือคิดในใจแล้วแหละว่าลงไปปุ๊บเนี่ย ก็ถ้าไม่มีใครก็คือเราจะทำ ก็พอลงเครื่องบินปุ๊บก็เลยขอแวะร้านค้า
ครับ
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ใส่รถไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเจออะไรบ้าง
ครับ
พอไปก็ เราก็ไปหาบ้านจนกระทั่งได้บ้านขึ้นมา Yellow House
หมายถึงเป็นที่ที่เราเป็นศูนย์ประสานงาน
ใช่ใช่
ในการที่จะดำเนินจัดโครงการ
ฮะ
Light of Peace ต่อไปนะครับ
ใช่
ครับ
พอได้ปุ๊บเนื่องจากคนฟิลิปปินส์เขาใส่รองเท้าเข้า เราก็ใส่รองเท้าเนี่ยมันพื้นที่มันใช้ได้น้อยถ้าเรานั่งกับพื้นได้มันจะดี ก็ได้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่ซื้อมาเนี่ย พอติดต่อเขาขอเช่าเขาก็ คิดราคาและไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรก็ทำความสะอาดเลยฮะบ้านเขาทั้งหลังนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดก็พาน้องๆทำเช็ดล้างห้องน้ำพูดง่ายๆว่าเนรมิตบ้านเขาอะ
ครับ
ใหม่เอี่ยมหมดทุกซอกทุกมุม นะฮะแล้วก็คิดว่าพอเราออกจากบ้านเขาเนี่ย ทุกอย่างจะต้องดีกว่าเดิม
นี่ประเด็นสำคัญนะครับเราไป
ทุกอย่างต้องดีกว่าเดิม
เช่ายืมใช้สถานที่แต่ว่าความคิดของเราก็คือว่าถ้าออกไปก็ต้องใหม่กว่าเดิมดีกว่าเดิม
ใช่ ดีกว่าเดิมใช่ดีกว่าเดิม
ครับ
กระจกอะไรเนี่ยเช็ดหมดอยากย่งอยากย่าย
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเช็ดนะลงไปเช็ดเองนะฮะทุกซอกทุกมุมใต้เตียงเขายังมุดเข้าไปเลย <laughs> เอาที่นอนออกมาตาก เอาผ้าปูที่นอนมาซักแล้วก็เช็ดเตียงเช็ดขอบหน้าต่าง
ครับ
เช็ดก็ทำห้องน้ำนี่แทบทำให้ ใหม่เอี่ยมตั้งแต่ ข้างบนจนถึงข้างล่าง
ตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านได้ชี้แนะและคุณยายอาจารย์ที่สืบสานเป็นวัฒนธรรมมานะครับ
ใช่ ต้อง พอธรรมะท่านใช้คำว่าแม้ถ้าเราไปบ้านโยมที่ไหนก็ตามเนี่ย แม้ผ้า เช็ดเท้าในห้องน้ำเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยก็คือต้องจัดให้มันตึง เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ออกมาสำรวจก่อนว่ามีเศษสิ่งสกปรกอะไรไหม ทีนี้ก็คำนวณเราก็คิดว่าถ้าบ้านทั้งหลังเนี่ยถ้ามีเราคนเดียว เราจะทำได้ไหม ก็เลยเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมเลย คือพี่ก็จะมีฟอกกี้มีผ้า <laughs> มีอะไรพร้อมนะ แล้วก็ตั้งทุกชั้น
ครับ
เหมือนว่าเก็บอาวุธไว้ทุกที่ <laughs> อย่างครัวก็ครบในครัวห้องน้ำครบในครัว
บทอาวุธนี้เป็นอาวุธทำความสะอาดแต่สุดท้ายเหมือนปราบกิเลสในใจเรานะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ อย่างในห้องนอนก็จะมีฟอกกี้เล็กๆเอาไปจากเมืองไทย
ครับ
คือติดย่ามไปพร้อมผ้าผืนหนึ่งเล็กๆใส่ถุง ไปเสร็จเนี่ยถ้าเราไปนั่งตรงไหนไม่มีโต๊ะมีฝุ่นก็เช็ด เขามีสระว่ายน้ำมีสนามหญ้าข้างนอกก็เช็ดโต๊ะเช็ดขอบ
ครับ
พอเราเช็ดมันสะอาดแล้วก็นั่งสบาย คนก็มานั่งนะ
ครับ
หลังจากที่เราทำใหม่ๆก็คนไม่อยากออกไปข้างนอกอ่ะเราก็เช็ดทำความสะอาดเช็ด เราก็มีความสุขแล้วทุกคนมาก็มีความสุข สิ่งที่ตามมาคือ คนที่เป็นพี่สาวเจ้าของบ้าน เขาก็ ใหม่ๆเขาไม่ให้ใช้ครัว
ครับ
ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะฮะ ตอนหลังเขามาชี้ว่า เนี่ยจานอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ถ้วยอยู่ตรงเนี้ยช้อนอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ ยินดีให้เปิดใช้พื้นที่เพิ่มเติม
แกเปิดเสร็จแกเอามาให้ใช้เลยนะ
อ๋อเชื่อมั่นแล้วนะครับ
เชื่อมั่น
ครับ
แล้วก็แกยิ้มฮะ แล้วก็มีเด็ก ฟิลิปปินส์อยู่2 คนก็มาอยู่ด้วย นะฮะแล้วก็ ให้เงินทุนการศึกษาเด็กๆอายุ16 ปี ก็สอนเขา เห็นเขากวาดเห็นเขาอะไรเนี่ยเราก็ค่อยๆมาสอน
ครับ
อยู่มาทำอย่างนี้นะ เนี่ยไอ ทำให้ดูเนี่ยถูอยู่เช็ดอย่างนี้อยู่เช็ดขนาดที่ว่า ถ้าเช็ดแล้วอยู่มีความสุขอะ
ครับ
ในทุกลูกบันไดเนี่ยที่แนวตั้งเนี่ยอยู่เช็ดไปค่อยๆอยู่ไม่ต้องรีบเลยนะ ค่อยๆเช็ด เหมือนอยู่ทำความสะอาดใจตัวเองอะ ปรากฏว่าหน้าเด็ก2 คนนี้เปลี่ยนไปเลยอะหลังจากที่อยู่มา3
อ๋อ
วันตอนแรกเขาจะหน้าตึงๆตอนหลังมาก็ยิ้มมีความสุข แล้วก็มานั่งสมาธิกับเราอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็เห็น ความเปลี่ยนแปลงของคนที่นั่นแล้วก็ชาวฟิลิปปินส์เมื่อเข้ามาในบ้านมันก็เหมือนบ้านเราเลยนะ ปกติเขาใส่รองเท้าเข้าบ้านนะ เขาก็งงเหมือนกันมาถอดรองเท้า แต่สะอาดหมดก็คือนั่งได้ทุกที่
ครับผม
นั่งได้ทุกที่อันนี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะทุกชาติเนี่ย ความดีสากลมันเป็นที่ยอมรับ แต่ว่าเป้าก็คือ เรามีวัตถุประสงค์เพื่ออยาก ทำความบริสุทธิ์ใจตัวเองมากกว่า คือถ้าเราเห็นแม้บ้านเช่าเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าไอ้ตรงนี้มันไม่เป็นระเบียบนะ มันไม่สะอาด ถ้าเราคิดว่าเราเป็นแค่ผู้อาศัย มันก็ติดเป็นนิสัยไป
ครับผม
ก็เลยว่าแม้จะเป็นแค่2 วัน เราจะดูแลตรงนี้ เหมือนเป็น เหมือนเป็นพุทธสถานเพราะเดี๋ยวเราจะมีการสวดมนต์เดี๋ยวเราจะมีการนั่งสมาธิ ด้วยก็เหมือนกับเป็นกุฏิพุทธเจ้าแล้วกันแล้วก็เช็ดทำความสะอาดห้องน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
คิดอย่างนี้คิดเอาให้เกิดบุญในใจตัวเอง
ครับผม สาธุครับพระอาจารย์ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะครับพร้อมด้วยพระอาจารย์และหมู่คณะที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จกำลังจะจัดโครงการสำคัญคือการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมในหลักสูตรความดีสากลนี้ให้กับครอบครัวนักสร้างบารมีทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกท้ายที่สุดนี้กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ ให้โอกาส ญาติโยมได้รู้ถึงความโชคดีตรงนี้แล้วก็จะได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการครับกราบขอบพระคุณครับ
ก็อยากฝากถึงคนที่ฟังทั้งหมดนะฮะว่าหลวงพ่อเองเนี่ยท่าน70กว่าแล้ว ท่านรู้เลยว่าคนเราเนี่ยถ้าฟังธรรม แค่ฟังอย่างเดียว ฟังเฉยๆนะว่าไอ้นี่มันดีนะ ถ้ายังไม่ลงมือทำ ผลมันก็ยังไม่ได้ดีฮะ ทีนี้ไอ้ลงมือทำเนี่ย มันก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เนาะแรงบันดาลใจ ครั้งนี้พระเดชคุณหลวงพ่อเนี่ย ท่านเอาสิ่งที่ท่านตกผลึกมาแล้วเนี่ย40 ปีของท่าน เนี่ยจากที่ ฝึกฝนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเราก็รู้ประวัติหลวงพ่อตะนะฮะ เปลี่ยนแปลงตัวเองมาด้วยยายเนี่ยแล้วท่านกำลังจะมอบสิ่งนี้ให้กับเรา ในช่วงระยะเวลาแค่4 วัน ย่นเวลาในการที่เราศึกษาเอง40 ปี มาอยู่ที่40 วันแล้วท่านตั้งใจจะมอบ เวลาตรงนี้ของท่าน ในวัย72เนี่ยนะ ให้กับพวกเราซึ่งเราก็รู้ว่าเวลาของพ่อมีคุณค่ามาก
ครับ
ดังนั้นเป็นโอกาสอันดีมากนะ ถ้าใครที่ได้มีโอกาส มาฟังพระเดชคุณหลวงพ่อ แต่อยากให้ ตั้งใจจริงเพราะว่ารุ่นหนึ่งเขาหลวงพ่อบอกรับแค่ ไม่เกิน100
100
คนนะฮะ
ครับ
ดังนั้น ถ้ามาเนี่ยอยากให้แบบ ตั้งใจจริงๆว่าจะเอาไปกระทำซึ่งเรา หลาย อาตมายืนยันเลยนะว่าหลายหมื่นคนนะหลายหมื่นชีวิตส่งผลไปถึงครอบครัวว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เอาความดีสากล5ประการเนี่ย ไปใช้ในชีวิตตัวเอง มี case study มากมายเลยเดี๋ยว4 วันก็คงได้มีการแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ว่าใครบ้างได้เอาไปใช้และที่สำคัญนะฮะ
ครับ
ทำวินาทีไหน ถ้าทำถูก เกิดการเปลี่ยนแปลงนิสัยทันทีวินาทีนั้นไม่ต้องรอผลว่าปีหน้า หรือชาติหน้า
ครับ
นี่คืออานุภาพของความดีสากล5ประการ
สาธุครับวันนี้ทางรายการต้องกล่าวขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการกล่าวขอบพระคุณและการนมัสการด้วยความเคารพครับ
สาธุขอเจริญพรนะ
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับพระอาจารย์ถาวรถาวโรนะครับพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นรองผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับเรียนเชิญนะครับได้รับทราบถึงข้อมูลที่ฟังแล้วนะครับก็เกิดแรงบันดาลใจให้เราได้พัฒนาตนเองให้ยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นนักสร้างบารมีที่สมบูรณ์แบบแล้วก็การดูแลความสะอาดหรือความดีสากลทุกประการก็จะส่งผลสร้างประโยชน์ส่วนตนให้เกิดขึ้นและก็สู่ประโยชน์ส่วนรวมและที่สำคัญครับเป็นไปเพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาของเราด้วยให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาลแต่ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวของเรานะครับดังนั้นในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับพาทั้งตัวของท่านใจของท่านนะครับและบุคคลที่ท่านรักมาเป็นครอบครัวก็ได้นะครับเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลนะครับสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีคุณสมบัติหรือว่ารายละเอียดของการอบรมก็สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 456 2573 นะครับ 081 657 0837 ทราบมาว่าจัดขึ้น 5 รุ่นด้วยกันนะครับในช่วงระหว่างที่หลายๆท่านเดินทางมาจากต่างประเทศก็จะได้มีโอกาสมาหล่อรูปเหมือนทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับแล้วก็จะ มีการจัดต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงช่วงหลังวันทอดกฐินนะครับดังนั้นมาเมืองไทยเราก็ลองกำหนดวางแผนเวลาดูนะครับจะได้มีโอกาสมาร่วมกันกับกิจกรรมครั้งนี้ท่านที่อยู่ในเมืองไทยยิ่งเป็นโอกาสดีครับ100ท่านได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เข้าสู่โครงการ4วันจะได้มีโอกาสเติมเต็มความดีสากลเป็นความสุขภายในและแผ่ขยายมาเป็นสันติภาพภายนอกนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ